สวัสดีค่ะวันนี้นะคะธัญญาก็มาเก็บใบไม้นะคะ เตรียมเอาไปทำงาน ecoprint เนาะวันนี้ก็มาเก็บงาน ใบ สายหยุดนะคะต้นสายหยุดนะคะคือเราจะใช้แค่ยอดอ่อน อันนี้คือดอกของเขาหอมมากนะคะ สายหยุดนี่ค่ะ นี่ค่ะเราก็จะเก็บเฉพาะ นี่ก้านไปถ้าใช้สูตรอันนี้มีดอกด้วยนะคะ
ดอก โชว์ดอกหน่อย
ถ้าเป็นสูตรดีเกลือฝรั่งเขาจะออกโทนสีส้มนะคะเราใช้เฉพาะ ยอดของเขาเท่านั้นนะคะ อันนี้คือ ต้นสายหยุดนะคะนี่ค่ะ โอ้โห มีดอกด้วยนะ หอมมาก นี่โอ้โห อันนี้มีดอกด้วยนะ ถ้ามีมีดอกเวลาทำ ecoprint ออกมาคือสวยมากเราก็มาดูต้นหนานเฉาเหวยหรือว่าป่าช้าเหงานะคะ
ไปนะคะเรา
ต้นของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสมุนไพรด้วยนะคะ ซึ่งต้นนี้น่าจะหวานเนาะ มีหนอนแทะกินเยอะเลยนะคะ เราก็มาเก็บกันนะคะ นี่อันนี้ในสวนนี่จะมีครบ มีครบหมดเลยนะคะนี่ค่ะ อันนี้ต้น หนานเฉาเหวยนะคะ หรือว่าป่าช้าเหงานั่นเองนะคะ ยิ่งยิ่งตัดนะเขาก็จะยิ่งออกนะคะเนี่ยค่ะอันนี้งอกออกใหม่เต็มเลยนะคะ ยิ่งเราตัดนะเขาก็จะออกมา เรื่อยๆเลยนะคะนี่ค่ะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่เตรียมใบไม้นะคะ เตรียมใบไม้สองวันนะพี่ๆกว่าจะทำ ecoprint แต่ละรอบนะคะ คือเราต้องมาเก็บ ใบไม้ก่อนนี่สวยมากนะคะ หนานเฉาเหวยแล้วก็จะมีต้นนี่เลยน้องปีบค่ะ ต้นปีบนะอยู่ใกล้ๆกันเลย แล้วที่มีหนามนี่ก็จะเป็นเหงือกปลาหมอนะคะ เหงือกปลาหมอถ้าใช้สูตรที่เกลือฝรั่งคือหอมเออสวยมากนะคะ ฟอร์มใบสวยออกโทนม่วงๆนะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นต้นเหงือกปลาหมอแต่ว่าเขามีหนามนะคะ เวลาเก็บนี่ต้องแยกถุงเลยนะคะ <laughs> เก็บยากมากนะคะ อยู่ใกล้ๆกันเลย ต้นปีบนะคะ ต้นปีบต้นเล็กนะใบซึ่งกำลังสวยเลยนะคะ แล้วก็เหงือกปลาหมอนะคะ แล้วก็ใบสักต้นสักกำลังเริ่มออกแล้วนะคะ <laughs> เราเพาะไว้นะคะ เริ่มออกใบแล้วนะคะ ต้นสักนะคะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะตอนนี้ก็เพาะหลายต้นเลยนะคะนี่ค่ะ ก็สนุกสนานนะคะ กับการเก็บใบไม้เอาไปทำ ecoprint นะคะ สำหรับต้นนี้นะคะก็จะเป็นต้นยี่หร่านะคะ ต้นยี่หร่านะคะ หรือว่าใบจันทางเหนือเอาไว้ใส่แกงอ่อมนะคะ นี่ค่ะกลิ่นเขาของเขาก็จะหอม ใบยี่หร่านี่หอมมากนะคะนี่ค่ะ คราวที่แล้วทดลองเอาใบยี่หร่าทำ ecoprint ดูปรากฏว่าสวยมาก แล้วก็ตอนนี้ค่ะ เขากำลังจะออกยอดนะคะ คือเวลาเก็บเนี่ยเราจะเก็บแค่ยอดอ่อนของเขานะคะนี่ค่ะ อาจจะทิ้งให้เขา ออกใหม่นะคะนี่แต่ว่าเตรียมไว้เยอะเลยนะคะ นี่สำหรับใบไม้แต่ละชนิดนะยี่หร่านี่คือที่บ้านนี่คือปลูกเยอะเลยนะคะนี่ค่ะ
ที่บ้านที่ไหน อ่า บอกเลย
อันนี้บ้านที่สันกำแพงนะคะ <laughs> มีมีปลูกเตรียมไว้เยอะแยะมากมาย มีขนุน มีส้มโอ มีมะนาว มะละกอนะคะ
อ่า นี่มะละ
ใบไม้ มะระขี้นกก็มีนะคะนี่ค่ะ นี่อันนี้ใบมะระขี้นกนะคะ คือฟอร์มใบเขาสวยมากนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมะระขี้นกนะคะ อันนี้ต้น ต้นข้าว ฟักข้าว <laughs> ฟอร์มใบเขาก็จะแปลกไปอีกแบบหนึ่งนะคะนี่ค่ะ คือสวยมากนะคะ ก็คือมีใบไม้ให้เราเก็บหลากหลายเลย แล้วก็มีกำลังเพาะมะละกอนะคะ
นี่กำลังโต
อันนี้กำลังเริ่มโตนะคะ อันนี้ใบ อันนี้คือต้นหางนกยุงนะคะนี่ ซอมพอใช่ไหมซอมพอเนี่ยค่ะ
สมพอ แต่เป็นต้นเล็ก
เป็นต้นเล็กอยู่นะคะเนี่ยค่ะ ต้นหางนกยุงนะคะ
จะไม่โตเหมือนที่ที่ทำทุกทีใบแต่ใบมันจะสวยฟอร์มใบจะสวย
อันนี้อันนี้ฟอร์มใบจะสวย อันนี้เก็บไปนิดหน่อยก่อนเพราะว่าเดี๋ยวก็เหี่ยวแล้วนะ <laughs> ใบซอมพอนี่เหี่ยวไวมากนะคะ
นี่ดอกสีเหลือง
ดอกสีเหลืองนะคะ มีเหลืองกับส้มนะคะสำหรับซอมพอ สีเหลืองนี่ใบจะใหญ่กว่านิดนึง แต่สีส้มใบเขาจะเล็กนะคะ
คนละชนิดกัน อันนั้นจะใบเล็กใบ
อ๋อ เป็นคนละชนิดกันนะคะ นี่ค่ะ ก็เก็บยอดอ่อนของเขา แล้วก็ใกล้ๆกันก็จะมีใบชัยยาหรือว่าใบชูรสนะคะ นี้ก็จะเป็นใบชัยยานะคะ หรือว่าใบชูรสนะมีเยอะเลยนะคะ ปลูกไว้เยอะเลย ใบตัวนี้จะไม่ให้ฟอร์ม ไม่ให้สีแต่ให้ฟอร์มนะคะ โอ้ อันนี้สูงมาก <laughs> อันนี้ อันนี้ หนานเฉาเหวย นี่มีเยอะเลยนะ หนานเฉาเหวย อันนี้ต้นเขาจะสูง ต้นนี้จะไม่ค่อยตัดก็เลยแบบว่าสูงกิ่ง กิ่งอ่อนไม่ค่อยเยอะ แต่ถ้าต้นที่ตัดบ่อยๆนะคือเขาจะงอกขึ้นมาเรื่อยๆ ยิ่งตัดยิ่งงอก